คำเตือน วิดีโอนี้เป็นการเมาท์มอยเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งหน้าตามประสาเมคอัพบ้านๆ ที่อยากออกสื่อกับคนอื่นเขาบ้าง ผิดหรือถูกก็ไม่รู้ แต่มั่นหน้าสุดๆว่าฉันใช้ของฉันอย่างนี้ กรุณาชมด้วยวิจารณญาณอย่างมาก อย่างน้อยก็ชมเอาขำแฝงด้วยสาระพอกรุบกริบกรุบกริบ อย่าได้ยึดเอาเป็นแก่นสารของชีวิตใดๆ เด็กและสตรีมีครรภ์ควรมีสติเป็นอย่างสูงในการรับชม
สวัสดีจ้าสาวๆหนุ่มๆนะฮะวันนี้พบกันอีกแล้วนะกับรีวิวเงาหน้าแกร่งของเรา จำได้ว่ารีวิวครั้งล่าสุดที่เราเจอกันนี้ก็คือรีวิว Beauty Item ตัว ที่กันคิ้วไฟฟ้านะฮะซึ่งรีวิวตอนนั้นเนี่ยได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมากมายล้นหลามเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้ขอขอบคุณไว้แต่ว่าที่ล้นหลามแล้วก็คนเข้ามาดูเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะคุณภาพของสินค้านะแต่ว่า เราคิดว่าเพราะว่าเงาหน้าเราแกร่งนั่นเอง <laughs> โอเค หลังจากที่หมั่นไส้กันพอประมาณแล้วเราวันนี้เรามาดูกับ Beauty Item ตัวใหม่ของเราดีกว่าตัวล่าสุดของเราวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึง เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์แบรนด์แบรนด์หนึ่งนั่นเองนั่นก็คือ lifeford แบรนด์ lifeford นะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นชื่อของแบรนด์เครื่องสำอางนะจ๊ะไม่ใช่ ชีวิตส่วนตัวของพี่ฟอร์ดศพชัยแต่อย่างใดนะคะโอเค พอพูดถึง lifeford เนี่ยสาวๆ หนุ่มๆที่แต่งหน้ากันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จักมาจาก eyeliner ซึ่ง eyeliner ของ lifeford เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า เทพกันเลยทีเดียวตอนแรกที่เราฟังก็แบบเอ๊ะมันเทพอะไรยังไงนะเพราะปกติเราก็ใช้ที่แต่งหน้าลูกค้าเนี่ยเราก็ใช้หลายยี่ห้อมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น MAC Bobbi Brown Etude มาจออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็โอเค นะฮะแต่ว่าพอวันหนึ่งได้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของ eyeliner lifeford ตัวนี้อยู่ในมือเนี่ย พอได้ใช้ไปสักพักแล้วรู้สึกว่ามันเทพมากจริงๆ เทพสุดๆนั่นคือตัวนี้นี่เอง ชวง อาฮะ eyeliner lifeford ตัวนี้นะฮะ หัวมันเป็นยังไงเนี่ยครับดูซิเขียนว่า High Preci อ่านว่าอะไรอะ นั่นแหละไม่อ่านแล้ว นะฮะถึงว่า skill หน้าแกร่งแต่ว่า skill ink เนี่ย ไม่ค่อยจะแกร่งตามเท่าไหร่โอเค ข้ามจุดนั้นไปอ่ะเรามาดูหัวอายไลเนอร์มันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบ magic จ้าแบบ magic เนี่ยจะทำให้คนที่ เพิ่งเริ่มหัดเริ่มแต่งหน้าเนี่ยเขียนได้ง่ายนะฮะเพราะว่ามันจะควบคุมทิศทางได้ง่ายไม่ไหลซึมเลอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของมันก่อนว่าเป็นอย่างไร เห็นไหม สีสันคมชัดสวยงามมากๆเลย แล้วก็ eyeliner Lifeford ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงเทพทำไมคนส่วนใหญ่ถึงบอกว่าเทพ ก็เพราะว่านอกจากเขียนง่ายสีสันคมชัดแล้วเนี่ย มันยังกันน้ำได้มากเลยทีเดียว ไม่ทำให้ตาเราเป็นแพนด้านะคะ คือแบบว่าประมาณว่าระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยบางยี่ห้อก็จะทำให้แบบว่าก็ไหลซึมเลอะแบบว่าลงมาแบบมากมายเป็นนางเอกมิวสิกแบบถูกสามีทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย ไม่เป็น คือช่างแต่งหน้าพี่ช่างหน้ามาบางคนเขาบอกว่า ลงไปถ่ายแบบในน้ำมันก็ไม่รู้ทำไมต้องในน้ำเนาะถ่ายเงือกถ่ายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั่นแหละขึ้นมาก็ยังแบบว่ายังเป๊ะอยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่จาก ประสบการณ์ของเราเนี่ยก็คือพอกรีดแล้วเนี่ยพอไปล้างน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ออกนะ ต้องใช้เป็นพวกแบบว่าล้างดีๆ หรืออะไรแบบเป็นพวก eye remover อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันเป็นยังไง กรีดแล้วมัน ไม่เลอะเห็นไหมไม่มีเลอะไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะคุณขาคือแบบว่ามันเลิศจริงๆ ให้เนื้อ matte สีสันคมชัดด้วย แต่ว่ายี่ห้อ Lifeford มันติดอยู่อย่างเดียวคือหาซื้อยาก นะ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ละ นะเห็นพี่เขาบอกว่า Lifeford เนี่ย ตอนนี้เนี่ยกำลังปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์อยู่ แล้วก็เดี๋ยวคาดว่าคงจะเร็วๆนี้แหละคงมีโฆษณามีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากจะถามว่า Lifeford เนี่ย คุณเพิ่งทราบเหรอคะว่าของคุณนะมีคุณภาพแล้วก็ขายดี คุณเพิ่งทราบใช่ไหมคะเนี่ยคุณผ่านไปประมาณปี 2 ปีแล้วเนี่ย แต่ก็ดีค่ะทราบแล้วก็ดี ก็จะได้ผลิตอะไรออกมาให้เราหาซื้อได้ง่ายขึ้น โอเค Beauty Item อีกตัวหนึ่ง ตัวที่ 2 นั่นคือตัวนี้ แชร์ได้แล้วนั่นก็คือรองพื้นของ Lifeford นั่นเอง เวลาเข้าไปดูรีวิว eyeliner Lifeford เนี่ยพอ search ที่อากู Google เนี่ยนะฮะ ก็จะมีรองพื้นของ Lifeford มารีวิวด้วยเยอะมากพอสมควรก็ว่าเออดียังไงอะไรยังไงอะเนาะก็แบบพอได้แล้วก็มันเป็นรองพื้น Moisturizing Foundation Lightweight Liquid Foundation Accent ดีเนาะยังกับมีสามีฝรั่ง โอเค ตัวนี้เนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวอ่านก่อนนะ เหมาะต่อการสร้างสรรค์ผิวใหม่เพื่อผิวที่เรียบเนียนขึ้นกระจ่างใสและเปล่งปลั่ง พร้อมคุณค่าบำรุงผิว 7 ประการที่ช่วยเรื่องริ้วรอย เติมเต็มร่องลึก เสริมความยืดหยุ่นใต้ชั้นผิว ต้านสารอนุมูลอิสระเสริมสร้างคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอยดำแดงทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้น เหมาะกับผิวผสมและผิวแพ้ง่าย มีสี MF 01 02 03 04 05 06 นะฮะ เป็นสีรองพื้นนะ ไม่ได้ใบหวย คือผิวขาวตั้งแต่ผิวเขียวผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ย ขนาด ปริมาณเท่าไหร่30มิลลิลิตรคุณ เดี๋ยวเรามาลองเป็นแบบฝาปั๊ม หัวปั๊มแบบนี้ แต่เป็นหัวปั๊มที่เก๋มากนะ เพราะว่าหัวปั๊มแบบของยี่ห้ออื่นเนี่ย เวลาเรากดออกมาแล้วเนี่ย มันจะแบบ ควบคุมได้ยากเหลือเกิน มันจะทำให้เราแบบปั๊มออกมาเยอะเหลือเกินทำให้เราเปลืองอะไรเงี้ย แต่อันนี้เนี่ย มันสามารถควบคุม limit การปั๊มของเราได้เห็นไหมคุณ คือเนื้อเนี่ย ถามว่ามันปกปิดดีแค่ไหน คือปกปิดได้ระดับหนึ่งแหละนะฮะ เหมาะกับคนที่มีผิวหน้าที่โอเคอยู่แล้วอ่ะ คือไม่ต้องแบบปกปิดร่องรอยอารยธรรมอะไรมากมายอะไรเงี้ย แต่ถามว่าปกปิดไหมก็ปกปิดแหละ แต่ว่า ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นต้องเป็นแบบคอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ ดีแล้วก็น่าสนใจนั่นก็คือ มันทำให้ผิวคุณ กระจ่างใสและดูเรียบเนียนขึ้น เพราะว่ามันกระจายแสงคุณเอ๋ย ซึ่ง ตัวเนื้อมันเนี่ย มันนิ่มมากแล้วก็เกลี่ยง่าย หอมด้วย นั่นแหละนะฮะ พอทาแล้วมันก็ทำให้แบบผิวเราดูเรียบเนียน ดูไอ้ร่อง หลืบซ่อนเร้นเขาเรียกอะไรอะร่องผิวอะ มันดูแบบตื้นขึ้น แล้วที่สำคัญเขาบอกเป็นเนื้อ matte นะคุณ กันแดดกันน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าพอทาแล้วเนี่ย มันก็เนื้อ matte แหละ แต่ว่าเราชอบตรงที่ว่ามันดู glow อะดูแบบว่าผิวแบบชุ่มชื้นอะเขาเรียกว่าอะไร ผิวดูแบบดูเป็นคนรวยอะดูรวย ผิวดูสวยแบบรวยๆอะไรเงี้ย คือผิวแบบว่าสุขภาพดี ดูแลมาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ย นะ ลองหากันมาใช้ดู มันเลิศทีเดียวเหมาะสำหรับการตกแต่งหน้าแบบว่าทุกวันสาวๆออฟฟิศสาวๆอะไรที่แบบว่าออกจากบ้านทุกวันอะไรเงี้ย เพราะว่า มันดีตรงที่ว่ามันไม่อุดตันคุณ เนื้อมันพอดีเลยอะเลิศ โอเค นี่เดี๋ยวบอกก่อนนะ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ Lifeford นะคะ บอกอีกครั้ง ไม่ได้มีกิ๊ก ไม่ได้มีสามีอะไรจาก Lifeford เลย แต่ว่าพอชอบเนี่ย ก็เลยต้องมาบอก โอเค ต่อไปตัวนี้ ชวิง มันคืออะไร คนถามว่าคืออะไร ไม่รู้ ไม่ใช่ โอเค อันนี้คือมาสคาร่าปัดคิ้วของ lifeford นะคะ นั่นเขียนว่า lifeford Paris Styling Brown accent ดีมาก นั่นแหละ ตัวนี้เป็นมาสคาร่าปัดคิ้ว ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสำหรับสาวๆที่มีคิ้วดกหนาคมเข้มอยู่แล้ว ก็แค่ตกแต่งคิ้วให้สวยงาม แล้วก็ใช้มาสคาร่าแบบนี้แหละ ปัดเพื่อให้คิ้วดู soft ลงอ่อนลงไม่ทำให้ดุนะฮะ พอคิ้วเรา สว่างแล้วแบบสี soft ลงแล้วเนี่ยก็ทำให้หน้าเราแบบไม่ดุไม่ดันแบบทำให้หน้าเรากระจ่างใสมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูสีดีกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยมาสคาร่าของ Lifeford ตัวนี้เห็น พี่ที่ Lifeford เขาบอกว่า มันมีแบบ2แบบละคุณ แบบที่มันเป็นแบบเนื้อแบบ shimmer shimmer แบบเนี้ยแวววาวมาบเมบอะไรเงี้ย มาบเมบคือระยิบระยับมาเรื่องมาลัง แล้วก็มีแบบ เนื้อ matte อะไรเงี้ยแต่วันนั้นได้อันนี้มานะ เพราะว่าเราว่ามันเซเรบมาก สีเป็นแบบนี้คุณขา มันเลิศมาก สีเป็นสีน้ำตาลแบบอมทองทองอะไรเงี้ยมันดูเซเลบอะไรเงี้ยเดี๋ยวปัดคิ้วให้ดูก็ได้ นี่เป็นรักกันจริงนี่ไม่ปัดคิ้วตัวเองให้ดูนะ กระจกก็ไม่มีด้วยไง อะไรอย่างเงี้ยดูคร่าวๆแล้วกันนะ ดูว่ามัน สีมันแบบว่าทำให้สีคิ้ว soft ลงอะไรอะไรยังไงเลอะด้วยไง นั่นแหละ นะฮะคือมาสคาร่าตัวนี้เนี่ย มันดีตรงที่ว่า กันน้ำเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมาสคาร่าคิ้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกันน้ำเท่าไหร่เวลามีเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็ชอบเลอะซึมอะไรเงี้ย โอเค3ตัวนี้ของ lifeford ถามว่าทำไมถึงชอบ lifeford เหลือเกิน เพราะว่า1ก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับคุณภาพ จังเลยคือแต่ถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10ก็ให้สัก9 เต็ม10ทำไมถึงไม่ให้เต็ม10ก็เพราะว่ามันหาซื้อยากนี่แหละหาซื้อยากมากแต่ว่าก็ไม่ได้มีส่งผลอะไรกับดิฉันเพราะดิฉันเป็นเซเลบนะฮะเพราะว่าแบบว่า ก็หาซื้อง่ายบ้างอะไรบ้างคราวหน้า Beauty Item ของเราจะเป็นอะไรนะคะลองติดตามดูแล้วกันแต่ว่าคราวนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย